นะฮะเราเราจะเรียนรู้ศาสตร์หรือว่าความรู้ของธรรมชาติเนี่ย ก็ได้จำกัดถูกไหม เพราะนั้นในมุมมองของฝรั่งคือเขาก่อนจะตายหรือว่าตายไปแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะเรียกเรียกนักเขียนอะมานั่งคุย ไม่ตายไปแล้วคุยไม่ได้แล้วคือก่อนตาย <laughs> นะแบบสตีฟจ็อบส์ก็ทำนะตอนที่นอนพังงาพังงาใช่ป่ะแบบป่วยอะนะฮะก็เรียกนักเขียนมาคุยนะฮะเพื่อที่ให้เขียนชีวประวัติของตัวเองว่าทำงานอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยฝรั่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้อะว่าชีวิตเนี้ยเกิดมาเขารู้อะไรนะครับอ่านต่อเขาบอกว่า Who is widely recognized as one of the most influential scientists of all time ก็เซอร์ Isaac Newton ก็เป็นคนที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางใช่ป่ะ recognize นะรู้จักนะฮะว่าเป็นหนึ่งใน ในนักวิทยาศาสตร์ที่มี influential ก็คือมี มีอิทธิพลนะมีอิทธิพล แต่ในในยุคนี้ในที่เรารู้จักกันนะ and as a key figure in the scientific uh, revolution แล้วก็เป็น key figure โดยคือเป็นแกนหลักสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิวัตินะ revolution ก็คือการปฏิวัติในวงการวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
His book uh, Philosophy Natural อะไรเนี่ย Principia เนี่ย <laughs> Mathematica โอ้ชื่อ เหมือนแบบเป็นภาษาโบราณกึ่งๆนะเออก็วงเล็บว่า
อืม
Mathematical Principle of Natural Philosophy อ่าโอเค คือคนสมัยก่อนก็เหมือนเหมือนคนไทยไหมอ่ะที่เวลาที่เป็นความรู้โบราณแล้วก็จะเขียนแบบเป็นภาษาบาลีอะไรเงี้ย <laughs> พี่เดาว่านะ อันนี้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้อ่ะ
อืมไม่เป็นไร
เออภาษาโบราณนิดนึงนะ อ่า หนังสือเล่มนี้ first published in หนึ่งหกแปดเจ็ดเนี่ยโอ้เก่ามากเลยนะ เอ่อ laid the foundation of classical mechanics อ่าก็จะมีพื้นฐานของ เอ่อ mechanic ก็น่าจะแปลว่ากลศาสตร์หรือว่ากลไกในโบราณนะ classical
อืม
Newton was made อะไรเนี่ย seminal seminal contribution to optics อ่าก็ก็มีส่วนร่วม contribution แปลว่ามีส่วนร่วมนะฮะในการทำ optic optic น่าจะแปลว่า lens นะฮะ lens and share credit with เอ่อ Gottfried Wilhelm นี่ชื่อคนนะฮะ Leibniz โอ้ชื่ออ่านยากจัง <laughs> for developing the อะไรเนี่ย the infinitesimal calculus คือร่วมกับนายคนนี้สร้างสิ่งที่ชื่อว่าแคลคูลัสขึ้นมา เพราะนั้นแคลคูลัสที่น้องกำลังเรียนอยู่เนี่ย <laughs> ขอบคุณบรรพบุรุษ <laughs> นิวตันแล้วก็ คนเนี้ยวิลเฮมเนี่ยนะฮะ <laughs> สองคนนี้ช่วยช่วยกันนะฮะ In Principia Newton เนี่ยในหนังสือเล่มนี้นิวตันก็ formulate law of motion and
อือฮึ
universal gravitation อ่าในหนังสือเล่มนี้ก็เขาก็ให้ให้กฎของการเคลื่อนที่ใช่ป่ะ
อืม
ที่ที่เป็นกฎของนิวตันสามข้อซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ น่าจะเคยเรียนแวบๆแต่ว่าไม่ได้เรียนเยอะใช่ไหมอืมเอ่อ
อืม
that เป็นไงฮะ เอ่อ form the dominant scientific viewpoint until it was uh, separated by theory of relativity ก็ ซึ่ง that ก็ก็ถ้าถ้าจะแปลแปลว่าที่ซึ่งอะนะซึ่ง form ก็คือสร้างไหม สร้าง dominant dominant ก็เหมือนแบบยึดครองอะไรเงี้ย ในเรื่องของมุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ จนกระทั่งเนี่ย เอ่อ it was surprised by มันมันก็มีทฤษฎีใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า relativity เพราะนั้นในทฤษฎีของนิวตันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่นักเรียนระดับมัธยมปลายเรียนกันเยอะในวิชาฟิสิกส์นะครับ Newton used his mathematical description of gravity to prove Kepler law Kepler นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งเกิดก่อนนิวตัน เขาใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ของเขาไอ้แคลคูลัสเขาเนี่ย <laughs> นะฮะมาพิสูจน์ พิสูจน์เรื่องของ gravity นะฮะเรื่องของ gravity คืออะไรแรงโน้มถ่วงนะฮะในกฎของ Kepler Kepler laws จะเห็นว่านักวิทยาศาสตร์พวกนี้ เป็นนักคณิตศาสตร์ด้วยเป็นนักดาราศาสตร์ด้วยแล้วเขาไม่ได้ทำงานจากในช่วงชีวิตเขาอ่ะคือเขามีรุ่นรุ่นทวดรุ่นพี่รุ่นพ่ออะไรเงี้ยที่เขาไปศึกษาแล้วเขาก็คิดต่อนะครับ ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการเดียวกับที่เราอ่ะพวกเราในในชีวิตประจำวันในไม่ใช่ในยุคปัจจุบันเนี้ย เอ่อเราศึกษา ทฤษฎีศึกษาความรู้ของนิวตันหรือว่าของใครก็แล้วแต่ที่เราเรียนเรียนกันอยู่เนี่ย เพื่อที่เราคาดหวังว่า เอ่อเด็กๆเนี่ยจะสามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ นี่นี่คือหลักการของทางด้านการศึกษานะครับอ่าแล้วไงต่อ อ่า Newton used his mathematical อ่านี่อ่านไปละ อ่า Kepler law of pan Planetary motion นะ การที่โลกมันเคลื่อนที่ใช่ไหมแล้วก็ account to tide tide ในที่นี้ก็คืออะไรอ่ะ เอ่อ คลื่นใช่ป่ะคลื่นเกี่ยวข้องกับคลื่นใช่ไหม แล้วก็ trajectory of comet โอ้ comet ก็คือไอ้ดาวหางใช่ไหมฮะ แล้วก็
อืม
the position of equinox equinox คืออะไรวะ ขั้วโลกเหรอ ไม่แน่ใจนะฮะ and other phenomena แล้วก็ปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ Erad เอ่อ eradicating doubt about solar system อ่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ solar system ระบบสุริยะของเราอ่ะ นะฮะ He demonstrated that the motion of object แล้วก็จุดๆๆไม่มีให้อ่านละมีให้อ่านเท่านี้อยากดูมากกว่านี้ไปอ่านในวิกิพีเดีย <laughs> อันนี้ส่วนหนึ่งที่ พี่เอามาพอดีพี่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ก็จะมี
อืม
มีเซอร์ Isaac Newton เนี่ยเป็นหนึ่งใน นัก คณิตศาสตร์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เขาพูดถึงอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะเห็นว่ามันเราน่าจะ คุ้นชินกับคุณปู่คนนี้ <laughs> เลยเอามาเล่าให้ฟัง นะครับเพราะว่าเราเรียนแคลคูลัสของเขา
คุณปู่คนนี้
<laughs> คุณทวดแล้วมั้งไม่ใช่คุณปู่ ปู่ของปู่อ่ะเพราะว่าสามร้อยห้าสิบปีที่แล้วอ่ะนะครับ โอเคประมาณนี้แหละครับ